ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การนมัสการในบ่ายวันนี้ของคริสตจักรใจผูกพันนะคะ ก็ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นทุกอย่างด้วยกันนะคะ เราอยากให้ที่ประชุมได้มีโอกาสสงบใจด้วยกันดีไหมคะ เราจะอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้า ให้พระเจ้าทรงนำทุกอย่างที่เราจะทำในบ่ายวันนี้ด้วยกันนะคะ ร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์สำหรับโอกาสอันดีที่พระเจ้าให้เรามีโอกาสได้เข้ามา อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งในการที่เราจะเข้ามาเพื่อ นมัสการพระเจ้า ในการที่เราจะเข้ามาเพื่อหนุนจิตชูใจพี่น้องของเราด้วยกันพระเจ้าเราระลึกถึงสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำในบ่ายวันนี้ ขอให้เป็นการที่เราทำนั้นเพื่อที่จะระลึกถึงพระคุณที่พระเจ้ามีในชีวิตของเรา สิ่งที่เราทำนั้นเป็นการที่เราจะได้สะท้อนความรักที่พระเจ้ามีในชีวิตของเราสะท้อนกลับไป เพื่อให้คนอีกหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์นั้นได้เข้าใจได้เห็นถึงความรักและพระคุณที่พระเจ้ามีต่อเรา เราสรรเสริญพระองค์เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนค่ะเราจะเริ่มต้นการนมัสการด้วยกันนะคะในการอ่านพระธรรมสลับนะคะ ซึ่งพระธรรมสลับในบ่ายวันนี้มาจากพระธรรมสดุดีบทที่ 145 นะคะข้อ 8 ถึง 14 ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นการสลับอ่านระหว่างชายหญิงละกันนะคะ ก็เดี๋ยวผู้หญิงจะเริ่มก่อนแล้วก็เดี๋ยวผู้ชายจะอ่านสลับนะคะ พระธรรมของพระเจ้าได้บอกกับเราไว้ว่า พระยาเวห์ทรงมีพระคุณและทรงพระกรุณา กริ้วช้าและทรงมีความรักมั่นคงอย่างอุดม
พระยาเวห์ทรงดีต่อทุกคน และพระกรุณาของพระองค์อยู่เหนือพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์
ข้าแต่พระยาเวห์พระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์จะขอบพระคุณพระองค์ และผู้จงรักภักดีทั้งสิ้นของพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์
เขาทั้งหลายจะกล่าวถึงพระสิริแห่งพระราชอาณาจักรของพระองค์ และเล่าถึงกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์
เพื่อให้บรรดาบุตรของมนุษย์ทราบถึงกิจการอันทรงอานุภาพ และศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่แห่งราชอาณาจักรของพระองค์
ราชอาณาจักรของพระองค์เป็นราชอาณาจักรนิรันดร์และการครอบครองของพระองค์ดำรงอยู่ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ พระยาเวห์ทรงซื่อสัตย์ตามพระวจนะทั้งสิ้นของพระองค์ และทรงพระเมตตาตามกิจการทั้งสิ้นของพระองค์
ในข้อสุดท้ายบอกไว้ว่าพระยาเวห์ทรงประคองทุกคนที่กำลังจะล้ม และทรงพยุงทุกคนที่โน้มตัวลงให้ลุกขึ้น ขอบคุณพระเจ้านะคะในจริงๆในพระธรรมอ่านสลับในข้อที่ 10 ที่เราได้อ่านบอกไปได้ขออนุญาตอ่านย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ บอกไว้ว่าข้าแต่พระยาเวห์พระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์จะขอบพระคุณพระองค์และผู้จงรักภักดีทั้งสิ้นของพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์มี2อย่างที่พระคำข้อนี้บอกกับเราไว้เนาะนะคะ ข้อแรกบอกว่าให้พระราชกิจทั้งสิ้นของพระเจ้า ซึ่งก็รวมถึงเราเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างใช่ไหมคะให้เราเนี่ย มีโอกาสได้จะขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน อีกข้อหนึ่งนะคะ ส่วนที่2บอกว่าให้ผู้จงรักภักดีทั้งสิ้น ก็รวมถึงเราด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าเนาะ พระคัมภีร์บอกว่าให้ถวายสาธุการแด่พระเจ้านะคะ ดังนั้นเราจะมีโอกาสได้ยืนขึ้นดีไหมคะพี่น้องทุกคน เราเป็นพระราชกิจของพระเจ้า เราเป็นผู้จงรักภักดีของพระเจ้า ดังนั้นเราจะสรรเสริญพระเจ้าในเพลงนี้นะคะ เรามาร้องเพลง
เรามาร้องเพลงมาคลื่นเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดจิตด้วยสุดใจสุดกำลัง เรามาเต้นรำมาร้องรำเป็นเพลงชื่นบานเพราะเรารักเราขอบคุณองค์พระเจ้า
เรามาร้องเพลงด้วยกันอีกครั้งนะคะ
เรามาร้องเพลงมาคลื่นเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดจิตด้วยสุดใจ สุดกำลัง
เรามาเต้นรำ
เรามาเต้นรำมาร้องรำเป็นเพลงชื่นบานเพราะเรารักเราขอบคุณองค์พระเจ้า
ให้พระคุณความรัก
ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา
เรามาร้องเพลง
เรามาร้องเพลงมาคลื่นเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดจิตด้วยสุดใจ สุดกำลัง เรามาเต้นรำมาร้องรำเป็นเพลงชื่นบานเพราะเรารักเราขอบคุณองค์พระเจ้า
ให้พระคุณความรักเทลงมา
ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา
อีกครั้งด้วยกันค่ะให้พระคุณ
ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา เป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณ เป็นการสมควรที่จะโมทน พระคุณ เพราะพระทรงรักษาแผลใจ ทรงพันบาดแผลให้ใหม่ เป็นการสมควรโมทนา
โอโมทนา
โอโมทนา พระผู้ช่วยของเรา โอโมทนาเธอทูลทรงทำด้วยใจกตัญญู พระกรุณา ท่านนั้นนิรันดร และองค์บวรด้วยคำสรรเสริญทุก
เป็นการสมควร
เป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณ เป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณ เพราะพระทรงรักษาแผลใจ ทรงพันบาดแผลให้ใหม่ เป็นการสมควรโมทนา
โอโมทนาด้วยกันค่ะ
โอโมทนา พระผู้ช่วยของเรา โอโมทนาเธอทูลทรงทำด้วยใจกตัญญู พระกรุณา ท่านนั้นนิรันดร และองค์บวรด้วย
โอโมทนาด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
โอโมทนา พระผู้ช่วยของ
โอโมทนา
โอโมทนาเธอทูลทรงทำด้วยใจกตัญญู พระกรุณา ท่านนั้นนิรันดร และองค์บวรด้วยคำสรรเสริญ
เป็นการสมควรสุดท้ายด้วยกันค่ะ
เป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณ เป็นการสมควรที่จะโมทนาพระคุณ เพราะพระทรงรักษาแผลใจ ทรงพันบาดแผลให้ใหม่ เป็นการสมควรโม
เพราะพระทรงรักษาแผลใจ
เพราะพระทรงรักษาแผลใจ ทรงพันบาดแผลให้ใหม่ เป็นการสมควรโมทนาพระคุณ เป็นการสมควรโมทนาพระคุณ
ตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอเชิญที่ประชุมนั่งลงนะคะ ยังอยากให้เป็นบรรยากาศที่จิตใจของเรายังคงจดจ่ออยู่กับการนมัสการพระเจ้านะคะ มีพระธรรมข้อหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้ใคร่ครวญด้วยกันนะคะพระธรรมข้อนี้มาจากพระธรรมยอห์นเนาะ ได้บอกไว้ว่าพระเยซูประกาศว่า เราเป็นอาหารแห่งชีวิต ผู้ที่มาหาเราจะไม่มีวันหิวโหย และผู้ที่เชื่อในเราจะไม่มีวันกระหายอีกเลย แน่นอนว่าจากพระธรรมข้อนี้พระองค์ไม่ได้พูดถึงการหิวกระหายฝ่ายร่างกายใช่ไหมคะแต่ว่าพระเยซูกำลังชี้ให้เห็นถึงว่าถ้าเราหิวกระหายฝ่ายจิตวิญญาณของเรานะคะก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อเรามาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าแน่นอนว่าเราจะไม่ได้รับ การหิวและกระหายอีกเลยเพราะว่าจะเติมเต็มเราให้อิ่มบริบูรณ์นะคะ ในวันนี้เนี่ยอยากจะให้พี่น้องทุกคนได้ใคร่ครวญเพลงบทหนึ่งด้วยกันนะคะเพลงบทนี้เนี่ยบอกว่า พระเจ้าเนี่ยเรียกเราทั้งหลายเชิญเราทั้งหลายให้มาร่วมในงานเลี้ยงของพระองค์ เพื่อที่ความหิวและกระหายฝ่ายจิตวิญญาณของเรานั้นจะได้รับการเติมเต็ม อยากจะขออ่านเพลงเนื้อเพลงให้ที่ประชุมได้ใคร่ครวญด้วยกันนะคะเพลงนี้บอกเราว่าเชิญมาร่วมโต๊ะแห่งพระเมตตา จัดเตรียมขนมปังน้ำองุ่น เชิญบรรดาผู้หิวและกระหาย เชิญมาเติมใจอิ่มสบาย เชิญตามคำชวนของพระองค์เจ้าเชิญรับจากมือรอยตะปู รับขนมปังกายาพระองค์ดื่มจากพระโลหิตพระบุตรนะคะพระเจ้าเชิญเราไม่ว่าเราจะเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าแล้วหรือเรายังไม่ได้เชื่อในพระองค์พระองค์เชิญเราทุกคนเข้ามาร่วมโต๊ะแห่งพระคุณของพระเจ้าด้วยกัน ที่เดี๋ยวทางทีมนมัสการจะมีโอกาสได้ร้องเพลงนี้แล้วก็ที่ประชุมจะใคร่ครวญเนื้อเพลงไปด้วยกันนะคะแล้วก็ในรอบที่2จะเชิญที่ประชุมร้องด้วยกัน อยากให้เราหลับตาลงดีไหมคะให้เราใคร่ครวญถึงเนื้อเพลงนี้ด้วยกัน
เชิญมาร่วมโต๊ะแห่งพระเมตตา จัดเตรียมขนมปังน้ำองุ่น เชิญบรรดาผู้หิวและกระหาย เชิญมาเติมใจอิ่มสบาย เชิญตามคำชวนของพระองค์เจ้า เชิญรับจากมือรอยตะปู รับขนมปังกายาพระองค์ ดื่มจากพระโลหิตพระบุ
ขอเชิญที่ประชุมร้องด้วยกันค่ะเชิญมาร่วมโต๊ะ
ตร เชิญมาร่วมโต๊ะแห่งพระเมตตา จะเตรียมขนมปังน้ำองุ่น เชิญบรรดาผู้หิวและกระหาย เชิญมาตามใจ
เชิญตามคำชวน
กินสบา ย เชิญตามคำชวนของพระองค์เจ้า เชิญรับจากมือรอยตะปู รับขนมปังกายพระองค์ ดื่มจากพระโล
อีกครั้งด้วยกันค่ะเชิญตามคำชวน
หิตพระองค์ เชิญตามคำชวนของพระองค์เจ้า เชิญรับจากมือรอยตะปู รับขนมปังกายพระองค์ ดื่มจากพระโลหิตพระบุตร
อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ใคร่ครวญด้วยกันอยู่ มีอีกเพลงหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ร้องด้วยกันแล้วก็ระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าด้วยกัน เพลงนี้บอกว่าพระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ
พระคุณพระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่ว อย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้
บ่วงมารวางไว้
ว บ่วงมารวางไว้ ทุกภัย หลายอย่าง ตามทางฉันพ้นมาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึ งคลาดแคล้ว พระองค์นำฉันกลับ
พระคุณสอนให้
พระคุณสอนให้ ใจฉันยำเกรง เร่งให้ ความกลัว ต้องมี พระคุณอันเลิศ ประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มี หมู่มาร ได้ใช้
ในขณะที่ดนตรีกำลังบรรเลงนะคะอยากให้เราได้ใช้โอกาสนี้เป็นเวลาส่วนตัว ได้ขอบคุณพระเจ้า ในพระคุณที่พระเจ้ามีให้กับเราด้วยกัน พระเจ้าเชิญเราเข้ามาในงานเลี้ยงของพระองค์ ได้รับพระกายของพระองค์รับพระโลหิตในการชำระบาปทั้งสิ้นของเรา ในพระธรรมเอเฟซัสบอกไว้ว่าครั้งหนึ่งชีวิตของเรา เคยร่วมอยู่กับความบาป เคยคลุกคลีอยู่กับความบาปเราสมควรแก่พระพิโรธของพระเจ้า ด้วยความดีด้วยการกระทำของเราเองไม่มีเลยที่เราจะสามารถหลุดพ้นจากความบาปที่เราเคยทำไว้ได้ แต่ว่าพระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา พระเจ้าทรงให้เรามีชีวิตอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์ เราที่ควรจะตายไปแล้วในความบาป เราได้รับความรอด ผ่านพระคุณของพระองค์ ดังนั้น ในวันนี้เราได้รับการชำระแล้ว และเราเองได้เข้ามาเป็นลูกของพระเจ้า ในพระธรรมเอเฟซัสบอกว่าและเราได้นั่งในสวรรคสถานร่วมกันกับพระคริสต์ ให้เราใช้โอกาสนี้ขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้า สำหรับที่พระเจ้าทรงไม่ได้ตัดสินเรา ด้วยการทำดีของเราเอง เพราะเรารู้ว่าถ้าเป็นเช่นนั้นไม่มีใครคู่ควร กับการที่ได้รับการเรียกว่าเป็นลูกของพระองค์ เราขอบคุณพระเจ้าที่เพลงบทนี้ได้บอกกับเราไว้ว่าเมื่อเราหลงไป พระองค์ทรงตามหาเรา พระองค์ไม่ทรงย่อท้อที่จะตามหาคนบาปทั้งหลายให้กลับเข้ามาอยู่ในความรักของพระองค์อีกครั้ง ให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา แม้ว่าเราเป็นผู้เชื่อแล้ว แต่ในหลายครั้งที่ร่างกายของเราเนื้อหนังของเราอ่อนแอเหลือเกิน และแน่นอนเราล้มลงในบาปครั้งแล้วครั้งเล่า แต่โดยพระคุณ อันพระกรุณาของพระองค์ เราได้รับการชำระอีกครั้งหนึ่ง เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันในข้อที่4พระเจ้าประทานแต่สิ่งที่ดี
พระเจ้า ประทานแต่สิ่ง ที่ดี พระทำให้มี ความหวัง พระองค์คุ้มครอง ป้องกันทุกที เมื่อมี สิ่งชั่ว มี
เมื่อเราได้ไปอยู่เมืองสวรรค์
เมื่อเรา ได้ไป อยู่เมืองสวรรค์ ชานานนับหลายพันปี ยังมี เวลา ร้องเพลงสรรเสริญ เท่ากัน กับเมื่อ เริ่มต้น
พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ไม่มีคำไหนที่จะสามารถอธิบายสิ่งที่อยู่ในใจของเราได้ เราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเลือกเราและเรียกเราให้มาเป็นลูกของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงตามหา เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระโลหิตและพระกายที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อชำระล้างชีวิตของเราให้สะอาดอีกครั้งหนึ่ง เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
ข้ารักพระเยซู พระนามข้าขอเชิดชู ผู้ใด พลีชีวิตมาลาย เพื่อข้า ไม่ตายเป็นไทย หากไม่มีองค์พระผู้ไทย ข้าจะอยู่แห่งหนใด จึงขอ มอบชีวิตกายใจ รับใช้พระ
ข้าเห็นองค์พระค
ข้าเห็น องค์พระคริสต์เจ้า ถูกเขา โบยตีเหยียดหยาม พระเศียรสวมด้วยมงกุฎน้ำ เจ็บช้ำแต่ไม่คลายรัก โอ ข้ารักพระเยซู พระนามข้าขอเชิดชู ผู้ใด พลีชีวิตมาลาย เพื่อข้า ไม่ตายเป็นไทย หากไม่มีองค์พระผู้ไทย ข้าจะ อยู่แห่งหนใด จึงขอมอบชีวิตกายใจ รับใช้ พระ
ข้อที่สองด้วยกันค่ะ
องค์ ข้าเห็น องค์พระคริสต์เจ้า ถูกเขา ตรึงที่กางเขน จากฟ้า มาเป็นเครื่องบูชา ตรัสว่า พระบิดาโปรดยกโทษ โอ ข้ารักพระเยซู พระนามข้าขอเชิดชู ผู้ใด พลีชีวิตมาลาย เพื่อข้า ไม่ตายเป็นไท
หากไม่มีพระองค์
ย หากไม่มีองค์พระผู้ไทย ข้าจะ อยู่แห่งหนใด จึงขอ มอบชีวิตกายใจ รับใช้ พระองค์